ครับสวัสดีพี่น้องเกษตรกร เอฟ ซี หนุ่มอุบลคนตระการทุกคนนะครับผม ครับมื้อนี้ก็วันศุกร์นะครับพี่น้องวันศุกร์ที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อย หกสิบแปดครับพี่น้องก็มาเบิ่งนะครับ มาเบิ่งตลาดควายเนื้อนะครับเบิ่งครับพี่น้อง พ่อค้า เวียดนามนะครับเต็มเลยนะพี่น้องตั้งแต่ทางเขานี่ประมาณ น่าจะ ยี่สิบถึงสามสิบคนได้ขนาดอยู่ตามถนนนะครับตามถนนเนี่ย นะครับรอขึ้นรถนะครับตามถนนนี่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบคนนะครับแล้วก็ข้างในตลาดอีกโอ้เยอะนะครับ เยอะแห้งนะครับพ่อค้าเวียดนามนะครับพี่น้องเต็มเลยเต็มสนามเลยนะครับพี่น้อง ครับมาหาซื้อควายเนื้อครับ ควายเนื้อก็ราคาน่าจะขยับขึ้นนะพี่น้อง ราคาขยับขึ้นนะ นะครับ นี่ครับ มาเบิ่งนะครับเห็น ราคาเริ่มขยับขึ้นนะครับเบิ่งจาก ราคาตามตลาดนัดหลายๆตลาดนะครับสัปดาห์นี้นะครับ ราคาขยับขึ้นนะสำหรับควายเนื้อนะพี่น้องสำหรับควายเนื้อครับราคาดีขึ้นแล้วก็ เวียดนามต้องการมีความต้องการ หลายนะครับมีความต้องการควายเยอะนะครับแล้วก็เขามาซื้อเยอะนะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งของพ่อเรา น่าจะอ่าเป็นตะเลี่ยงจังซี่
ขายเลยเนาะ
ขายแล้วบ่เนี่ยแต่
ขายแล้วเนาะเจ้าให้ข่อยข่อยก็ขายหลายกว่าเก่า
เหลือเหลือจักตัว <laughs>
สี่ร้อย
โอ้ยสนุกก็เอาอยู่กับฟ้าซื้ออย่าง
โอ้ยนั่นตั้มหากับบ่เข็นเพิ่นน่ะดอกเขาอยู่นั่นนั่นเออนั่นดอกเขาอยู่นั่นหัวแม่ขาวหน่อยเห็นว่า
ข่อยเห็นข่อย
สี่พันเขาให้สี่สองร้อยให้เขาสี่พันผมก็ใจออกตัว เขาก็มาขายสี่ร้อยแค่ก็สองสวยตัวโน่
เหลือจักตัวเนี่ยแต่
หัวเพิ่นแล้ว
บ่ควายนั่นเหลือจักตัวเดี๋ยวไปเบิ่งทางนี่ซะเอาเบิ่งของ
คุยกันอยู่ในธุระเด้อผู้ธุระเพิ่นอยู่จังหวัดบ่นะ
ได้ได้ได้ครับบ่ยากเอาเบิ่ง
ขายอีนี้ตัวที่เราเป็นอย่างนี้
จักบาทครับตัวนี้ พอพัน
ข่อยก็มาดีมันเอิ้นข่อยมันขวกเจ้าให้มันสี่พัน
มา เด่นนะครับ แนมเขามา
มันก็ขวกมือข่อยมันให้สี่พันสองข่อยยาง
งามคักนะครับ งามนะครับเด่นในสนามจักปีล่ะนายฮ้อย สามปีเนาะครับเป็นลูกตัวใดครับนี่
มันให้รอยหาตัวไหนมาพอเจ้า มันนำข่อยมาเจ้าให้สี่พันอยากเจ้าอยากเอาบ่
จักบ่ ลูกบอกใดก่อน
มันก็มาปั๊บปั๊บปั๊บด้วยเดียว
ลูกลูกโค้มโต แต่ว่าดีนะครับงาม อาดใหญ่คักนะครับควาย
เจ้าไม่ใช่ชื่อมาเห็นสามดอกก็ให้เจ้า
สูงน่าจะร้อยห้าสิบไปปลายได้นะครับ เบิ่งครับพี่น้อง
โอ้ยเอาเอาเลิกตาการเฮา
ครับ จะคุยธุระก่อนก็ได้
เดี๋ยวเราเดี๋ยวธุระจะเจอกัน
นี่ครับใหญ่ ราคาแปดหมื่นห้า แปดหมื่นซื่อๆนี่ ทับได้แล้ว รุ่นนี้น่าจะทับได้มันบ่
ครับได้แล้วครับ
ทับได้นะครับผม สูงได้ได้วัดบ่ครับสูงส่วนสูง
บ่ได้วัดครับประมาณร้อยห้าสิบกว่า
บ่ได้วัด น่าจะร้อยห้าสิบบวกเนาะคร่าวๆนะครับตามสายตาน่าจะ โอ้หนาแห้งนะครับตัวนี้นะครับทั้งหนาทั้งลึกนะครับ พอพันนะครับ ขนาด โค้มโตเนี่ยนี่ เชื่อ ขนาดโค้มโตมากก็ยังซ้ำนี่นะครับขึ้นข้อนะครับ ผสมได้นะครับควายผสมได้ อัตลักษณ์ก็ชัดเจนนะครับเบื้องหน้าเบื้องหน้าเขานะครับเบื้องแต้มจ้ำ อ่องเบื้องถึงเข่านะครับดูแข้งดูขาแต่ว่า จุดเด่นครับความยาวกับเนื้อหนังนะครับบั้นท้ายนะครับเนื้อเต็ม มีมีเบอร์โทรบ่
นี่ครับ
อ่าเดี๋ยวขอ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์สามแปด
ศูนย์สามแปด
ศูนย์แปดสามศูนย์
ศูนย์แปดสามศูนย์อยู่อยู่อำเภออย่างครับ
อำเภอกุชีครับ
กุชินารายณ์ กาฬสินธุ์อ้าวพี่น้องขนาดพอพันธุ์แล้วว่าบ่ฮู้ได้ว่าพอตัวใดยังแบบ โอ้ดีแห้งนะครับตัวนี้เนื้อหนังดีนะครับเนื้อหนังดี ลำยาว เบิ่งครับเหลี่ยมโตดี โตผู้หรือโตแม่นี่พ่อ โตแม่นะครับสูงดีเลยควายพ่อเรา น่าจะสิเฉียดร้อยสี่สิบพุ่นแล้ว แม่นบ่พ่อ ถึงบ่ร้อยสี่สิบ ประมาณเนาะสามสิบปลายเนาะจักบาทพ่อซ้ำนี่ สามหมื่นกว่า ซ้ำนี่สามหมื่นกว่านะพี่น้องเบิ่งครับ จังสี่ก็ส่งดีนะครับส่งดี บล็อกดี ใส่ได้เอ้าเพิ่งแขวคู่เดียวมั้งครับควายตัวนั้นสามควายสามปีแขวคู่นะครับเห็นชัดเลยนะ ฟันแท้เบิ่งคู่แรกเลยเบิ่งครับ ดีดีนะ มันบ่ค่อยมีควายเลี้ยงนะครับ นี่ นี่ครับมีแต่ควายเนื้อนะส่วนมากเบิ่งครับพี่น้อง ควายเนื้อหลาย ครับควายบ้านๆทั่วไปนะครับควายงามบ่ค่อยมีเลยควายงาม นะครับ ใส่ไงแต่
ครับครับ
มีจักตัว
ตั้งสองตัวตัวนี้ว่าเขาดอกตัวนี้เขาตัวนี้มันยังงาม
อ่าเอาตัวไข่ๆเป็นตะเลียงนะ
ครับแมน
จักบาทนี่ไงแต่
สองหมื่นหก
ฮะ
สองหมื่นหกพัน
สองหมื่นหกพัน
ครับ
ค่อยเท่าใดล่ะนี่
สองหมื่น
ให้สองหมื่น
ครับ
รุ่นรุ่นนี้สองหมื่นเดียว
แมน
ราคาซื้อ
สองหมื่นหกจาก
อืม เบิ่งครับพี่น้อง
สองหมื่นขายไปแล้ว
สองหมื่นหกพัน
เจ้าที่ซื้อเท่าไหร่
เบิ่งครับ ควายประมาณ ควายประมาณสองปี เบิ่งครับ เบิ่งครับควายเนี่ยครับน่าจะประมาณสองปีอะ สูงก็ประมาณร้อยสามสิบ ต้นๆนะครับหางดอกว่ะพี่น้อง แต่ว่าหางดอก อืมหางดอก
อ่ะพอจะแตะเอาเบอร์บ่
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเบิ่งก่อน
เบอร์ด้วย
หางดอกเดี๋ยวนี่แต่
ฮะ
หางดอก
บ่มันแดงมันแดงปลายหาง
แม่นน้ำดอก
ค่อยปล่อย
เดี๋ยว นี่
บ่ขายบ่ได้คนต่อไปน้ำคุยไปน้ำเนาะ
อืม
เพิ่นไก่สองหมื่นสองก็ได้เตะหรอก
โอ้โหไปไหนสองหมื่นสองเสียวเท่าไหร่
เออ สองหาสิบห้าร้อย
รถมาแล้วรถในเพิ่นหาร้อยนึงนะ
แม่นมันตั้ง
เพิ่นขึ้นมาให้สองพันเลยนะ
มันย้อนน้ำมันได้ตอนนั้นเขาต่อต่อเท่านึงแล้ว
บ่ อ๋อ เอา สิได้สิได้กัน
ศูนย์แปดหก
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เอาบ่นะว่าสิเอาเบอร์
เบิ่งควายซะก่อนนะเนาะตัวสองหมื่นหกมันซ้ำใด
ซ้ำนี่ละ
สูงประมาณเท่าไหร่สูงเนี่ย
ก็จักคือกัน
ประมาณร้อยสามสิบกว่า
แมน
เวียดบ่หรือคนไทยบ่หั่นน่ะ
สามสิบห้าคือเวียด
เวียดบ่น่ะ เวียดนามติหนู
ไทยเนื้อ
อันละเวียดนามเต็มหั่นน่ะ
แมน
ให้สองหมื่นสอง
สองหมื่นสอง
รุ่นนี้นะ
เขาจะขึ้นอยู่
หมอเอาเบอร์โทรบัดนี่
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองห้าเจ็ด
สองห้าเจ็ด
แปดสี่หนึ่งสาม
แปดสี่หนึ่งสามเป็น
ทั้งน้ำทั้งถือไฟพญาแตะ
เป็นไหนราคาสัปดาห์นี้
ขึ้นแล้ว
ขึ้นบ่
ขึ้นตัวแต่มันสิถึงบ่แต่กี่
แต่กี่หมื่นปลาย
เออหมื่นเจ็ดหมื่นแปดพันสองหมื่นสองหมื่นกว่า
แม่นเนาะ เขาเขาเขาซื้อร้อยใด
ร้อยนี่ละดู
ตัวเมีย
แม่นตัวแม่ตัวเธอเอาเบิด
เอาเบิด
สองหมื่นขึ้นเมื่อ
อ๋อแบบร้อย ค่อยเป็นบ่าวเป็นสาวนี่
ครับ
วางสองปีสามปีบ่เกินสามปีจังซี่
แม่นเอาเบิดทุกแนวทุกรุ่นเอาทุกรุ่นบ่บอกบ่ถูกครับ
แต่ว่าเอาทุกรุ่น เนาะ
ไม่ห่างไม่หมายเอาเบิด
ฮะจอยก็เอาวะ
เอาจอยจอยขายจอย
จอยก็เอา ห้วยโค้งก็ก็เอาคือกัน
เอา
ว่าแต่ถืก
ครับ
อืมอ้วนก็เอาจอยก็เอา
แม่น
ว่าแต่มักเนาะ
เท่าไหร่พอ
อืมโอเคนะครับตัวนี้
พอพวก
สองหมื่นหกของมันยายแตะนะครับ
เอามาขายบ่ ไปกันเนอะ
ครับมันมันยายแตะมันมัน นี่ขายเหรอพ่อใหญ่นี่ สามหมื่นกว่าขายเหรอ เบิ่งครับพี่น้อง มาเบิ่งราคากันเนาะ มันบ่ค่อยมีควายเลี้ยงครับมาเบิ่งการซื้อการขายกันเนาะ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
ว่าอีกแม่กูยังว่าให้ขึ้นมาไหม
นี่ ขายล่ะ
ให้ขึ้นมาไหม
นี่
เดี๋ยวกูติขาย
อืม พ่อรุ่นนี้ขายจักบาทพ่อว่าหั่นเนี่ย
สองหมื่นกว่า
สองหมื่นกว่าโอ้ตบใหญ่นะพี่น้อง เบิ่งครับ เนี่ยไม่ให้ห้าห้ามาให้เบิ่งราคาซื่อๆนะพี่น้อง มันบ่ค่อยมีตัวเป็นตาเลี้ยง มันควายงามบ่ค่อยมี ครับมันมีแต่ควายแบบควายเนื้อนะครับพี่น้อง นี่ครับเดี๋ยวเบิ่งกันไป นะ จั่งซี้ เออควาย
ผมฟ้าให้คือลงเงินลงเงินเพราะอะไรจะหลวงมันเสียเชี่ยงวะ
อืม
ตัวนั่นแหละ ผมคือสามพันห้าวะ
อืม นัดนี้บ่มีเลยควายเลี้ยงมีแต่ควายเนื้อ นะครับ อื้อฮือ จักบาทพ่อแนวนี่
สามหมื่นกว่า
สามหมื่นกว่าป๊าดอ้วนๆจั่งซี้สามหมื่นกว่า
ว่าปานนั้นเขายังบ่ซื้อ
อันใดพ่อ
ว่าปานนั้นเขายังบ่ซื้ออยู่เลย
เขาให้เท่าใด
โอ้ยสามหมื่นเนี่ย
ให้สามหมื่นพ่อสิเอาเท่าใด
เจอสามหมื่นหกสามหมื่นเจ็ด
แต่ว่ามันขาดหลายเนาะ
เอาเสีย
ขาดหลาย
เอา
เอาเอา
เท่าไหร่
สองพัน
โอ้ยว่าให้ได้ไป
สามหมื่นสองพัน
เอาคืนนี้นะขายบนไปขายแล้วมันคำมืดแล้ว
อืม
เท่าไหร่เท่าไหร่สิซื้ออีกยังเปล่าเอาที่เด็ดเด็ดเลยสุดสุด
อืม
สุด
อืม
ฮะ
สามหมื่นสอง
เอาที่ซื้อเท่าไหร่
อืม
เอาสี่พันเอาเอาเท่าไหร่
สองพัน
โอ้ยยังเป็น
สองพัน
เท่าไหร่นี่
สาม เบิ่งพี่น้อง เออ ตัวบักใหญ่พี่น้อง อ้วนพร้อมเบิ่ง สามหมื่นสอง สูงน่าจะประมาณร้อยสามสิบห้า งามตัวนี้
ฮะ ขายมันสิเก็บเอาเลย
เบิ่งพี่น้อง
ไปตะกี้ผมมองสิผมมองสี่หมื่นกว่าพอดี
อืม
อืมอืมผมมองสี่หมื่นกว่าดิตะกี้
เบิ่งพี่น้อง คนซื้อหลายคัก มื้ออื่นแฮ่งสิคักครับ นี่มันตลาดมัน จริงจริงแล้วมัน
เนี่ย
ตลาดวันเสาร์นะครับ เช้าวันเสาร์ แต่ว่าควายก็เข้าตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันศุกร์ครับ
สามพันสาม โอ้ยเขาบ่เข้าใจเออ
แล้วสามศูนย์
ไอ้สามสอง
สามสองกันนะสามสองเลย
ฮะ
สามสองสามสองเลย
สามหมื่นสองนี่บ่แม่นบ่อันนี้มันสามสิบเนาะโอ้อืมเขียนบินเลย
สามศูนย์นี่สามศูนย์
สามศูนย์
สามศูนย์บ่ให้บ่ขาย
สามศูนย์อ่ะ
เอาสามสาม
สามสามแล้วเท่าไหร่
สามสามกับสามหมื่นสามเหรอ
เฮ้ยสามสาม
มันบ่แม่น สามหมื่นสามพัน
โอ้ ตัวบักใหญ่อะพี่น้องสามหมื่น
อันนี้สามหยังบุญ สามซื่อๆเขาเรียกอะไร สามสิบบาท อืม
<laughs> นี่ครับพี่น้อง บ่มีควายเลี้ยงบ่มีควายเลี้ยงนี่ครับ นี่แต่ควายเนื้อนะครับพี่น้อง ประมาณนี้นะครับผม เมืองตลาดถือว่าคึกคักนะครับสำหรับตลาดควายเนื้อเด้อเมืองเนี่ยนี่จั่งสิเอาเนี่ยแม่ลูกนะครับ แม่ลูกแม่เดี่ยวโหนเต็มเลย รถพ่วงน่าจะประมาณยี่สิบพ่วงนะครับแบบรถ รถที่เอามาแก่ขนควายออกยี่สิบพ่วงพ่วงละสามสิบตัวก็ลองลองคูณเบิ่งนะครับว่าเขาซื้อเท่าใดนะครับ อันนี้บ่นับฝั่งนี้นะ มีฝั่งนี้อีกเต็มนะครับนี่ เบิ่งครับ นี่แหละครับผม ก็ถือว่าแบบ ผมว่า คน อ่า พ่อค้า เวียดนามเข้าเยอะนะครับ เยอะแรงนะครับพี่น้อง เยอะแรง ก็เป็นผลดีนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกร มันจะเฮ็ดให้ราคามันมันขึ้นนะครับ คันยิ่งควาย ปริมาณควายลดลงนะครับผม แต่คนคนซื้อหลาย ความต้องการหลายแน่นอนครับ demand supply นะครับผม ยิ่งน้อยมันแฮ่งเป็นราคานะครับ ยิ่งได้มีการแข่งขันกันซื้อ แย่งกันซื้อจั่งซี้ มันแฮ่งจะเฮ็ดให้ราคามัน up ขึ้นนะพี่น้อง อันนี้เป็นผลดีนะ ช่วงนี้ถือว่าเป็นผลดีสำหรับ เกษตรกรครับ รากหญ้าเลย ควายไทบ้านเลยนะครับผมนี่ ที่ซื้อขายกันนะครับหลักสองหมื่นกว่าสามหมื่นกว่านี่ ซื้อขายกันดีนะครับ แล้วก็ซื้อทุกรอยทั้งตัวผู้ตัวแม่ทั้งจ่อยทั้งอ้วนแม่ลูกก็ซื้อนี่คือจั่งซี้นี่ นะครับพี่น้อง โอเคพี่น้อง มันก็ประมาณนี้นะครับ มามาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งว่าตลาดจริง ๆ แล้ว เขาซื้อเขาขายกันราคาใดนะครับ จริง ๆ แล้วนะ คือจั่งซั้นตัวงามๆนะน่าจะได้กันอยู่ประมาณสามหมื่นสามนะ สูงประมาณร้อยสามสิบห้าสามสิบหกได้นะครับ แล้วก็อ้วนงามผมเป็นควายสาวนะครับผม อยู่ราคาสามหมื่นนะครับผม นี่นะครับพี่น้อง โอเคพี่น้องเอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ